ขี้เลื่อยยางพารานะคะใช้ขี้เลื่อยยางพารา
แต่ส่วนใหญ่คือเขาจะสั่งมาจากทางใต้
แต่ก่อนพี่ก็เคยทำนะแต่
เพราะว่าขี้เลื่อยเนี่ยมันเป็นไม้ยางพาราเขาจะทำจากภาคใต้เขาทำเฟอร์นิเจอร์เขาก็จะสั่งมาเป็นรถคันล้อเป็นสิบล้อเป็นใหญ่ๆอันนี้เราไปขอแบ่งซื้อเข้ามาเพราะว่าเราไม่ได้ทำเยอะ
ครอบครัวพี่ สั่งขี้เลื่อยมาจากใต้ ยางพารา เป็นสิบล้ออะ แต่เดี๋ยวนี้เลิกทำตั้งนานแล้วแหละพี่แต่พี่อยู่มสองนู่นพ่อพี่ทำ อืม สั่งเป็นรถสิบล้อเป็นตันเป็นตันมาเลย
ได้ทุกไม้แต่ว่าเนาะไม้บางชนิดมันก็มีข้อจำกัดอย่างเช่นพวกไม้ประดู่อะไรพวกนั้นอ่ะมันก็ไม่เหมาะแต่ถามว่าทำได้ไหมได้ไม้ประดู่นี่ยางมันเยอะทำไมต้องใช้ลำลำเนี่ยคือจะเป็นอาหารของก้อนเห็ดนะ
เยอะ วัตถุดิบตัวที่สอง
อันนี้นะคะขี้เลื่อยเราหกสิบนะคะหกสิบกิโล
ใส่ขี้เลื่อย
ลำเราใส่ไปสามกิโล แต่ช่างมา
กี่กิโล
ห้ากิโล
ห้ากิโล อ่าสองโลครึ่งนะคะ
สองโลละ
อันนี้เขาเรียกเขาเรียกอะไรเนี่ยลำเหรอ
ครึ่งนึง
ลำละเอียดเอาไปอีกนิดนึงแก้วหนึ่งพี่ อีกอีกอีก
อีกหน่อยนึง
อีกหน่อยนึง
ไม่ได้นะพี่ลือคุม
อ่ะ
อีก
เองนี่ต้องเป๊ะ
พอยัง
เอาอีกเอาอีกนิดนึง นิดนึง <laughs> พอเยอะเลยเลยพอพอ เออ ไป อ้าวคนบอกใส่อะไรทีเนี้ย
คำนวณเด้
เดี๋ยวแป๊บนึง
เออลำสาม
ช่างช่าง
ช่างยัง
ปูนขาวกิโลครึ่ง
โลครึ่ง เทลงไปเลยเหลือโลครึ่งพี่เลย
เหลือกระสอบเดียวแล้วเหรอ
โทรศัพท์
เอาถ้างั้น
สาม
เข้าอ่ะออกมา
ก็ต้องใส่ไปสอง
เอาสองโลโอ
พิมพ์
เออ
เคเหลือโลนึง
ทำไมต้องใส่ปูนขาว เมื่อกี้อธิบายไปแล้วตอบให้
ฆ่าเชื้อ
ฆ่าเชื้อ
คนสอน
เหลือโลนึงเหลือโลนึง
คนคนบอกว่าฆ่าเชื้อปูนขาวเนี่ยเนาะมันจะไปปรับสมดุลความเป็นกรดเป็นด่างในก้อนเชื้อเห็ดนะคะคือปรับอุณหภูมิให้เป็น
โอ้ใคร
ส่งมาในไลน์ลูก
กรดให้มันอยู่ระหว่างกลางเนาะทีนี้ก็เป็นยิบซ้ำเนาะปูนขาวแล้วยิบซ้ำเนาะ ยิบซ้ำอันนี้แพงหน่อยนะ
ยิบซ้ำ
ยิบ
ยิบซ้ำเนาะ
อันนี้คือยิบซ้ำ
ซ้ำ
มันก็เหมือนผงปูนขาวปูนขาวยิบซ้ำคนละตัวเนาะ
ซ้ำ
ผงยิบซ้ำเนาะอันนี้ใส่ไปครึ่งนึง
ตั้งก่อนว่ากี่โล
ทำช่างก่อน
อันนั้นปูปูพื้น
มันคนละยิบซ้ำโอ้โห
พี่บอล
จะเอามาใส่เป็นแผ่นของ
ของใครไหนว่าเจ้าของอยู่ไหนวะอยู่นี่
อันนี้ดีเกลือดีเกลือ
อันนี้ดีเกลือนะคะดีเกลือ
ให้ให้แกชิมไหมมันขม
ของใคร
ของใคร
มันต่างกับเกลือยังไงอ่ะ
เออ
อันนี้เนาะดีเกลือเนี่ยมันคือเป็นเกลือบริสุทธิ์ที่เข้มข้นกว่า
เหมือน อืม
เอา
มันเค็มกว่ากันเยอะไหม
เอาชิม
ลองไหม
เอาชิมมาชิม
อ่ะอ่ะอันนี้ไม่ไม่ไม่ใช่ดอกเกลือก็คนละส่วนกันดอกเกลือก็คือส่วนดอกอันนี้ดีเกลือเนาะคือ
ใส่เท่าไหร่ ดีเกลือ มันไม่ขมเหมือนดีวัวใช่ไหม
อันนี้มันจะไปคุม
อ้าวไอ้นี่อีก
กับปูนขาวอีกทีนึง
เกลือพอเข้าใจอยู่ที่มันลอยตามน้ำ ว่าดีเกลือ
อ่ะทีนี้ตัวสุดท้าย มันเป็นอาหารเสริม
อาหารเสริมอ๋อมันอันนี้คืออาหารเสริม
อาหารเสริมอ๋อ อาหารเสริมของเห็ด
เออนี่คืออาหารเสริม
ผมไม่เข้ากันเนาะอาหารบางถุงก็จะไปกระจุกอยู่ที่หนึ่งอีกถุงหนึ่งก็ไม่มีอาหารเนาะเพราะฉะนั้นคลุกให้เข้ากันก่อนก่อนที่เราจะเติมน้ำ
มันไม่กระจาย อืม อืม
อ้าวคุกอ้าวคุก
คุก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 
เหมือนเออเหมือนผสมปูนเออถ้าอันนั้นเคยทำงานก่อนสร้างมาก่อนก็จะ
นี่นี่ดูพี่ดูพี่ดูพี่เขาดูพี่เขานี่
ส่งให้ด้วย เออคนคนยาวๆเลยลูกคนยาวๆเลย ลูกเด็กหรือเปล่าเด็กนักเรียนไหม
โอ้
อืม
อยู่นี่
น้ำนี่น้ำนี่เป็น
ฮะ ใช้ได้เลย
คลอรีนได้ไหม
อ่าตอนนี้ใช้ได้ แต่เวลาลดน้ำอ่ะมันไม่เหมาะก็คือตอนที่เราลดอ่ะไม่
วิเขาเขาจะถ่ายเขาจะถ่ายรูป
ไม่
ลูกมาถ่ายแต่ให้คนอื่น
เออใช่พูดถูก
วายด้วยวางวางวาง
กล้องทางไหนวิ่งเข้าเลยอ่ะ
แม่แม่เดี๋ยวเดินกันใหญ่
อ่ะ
แหม
มีลูกหรือต้องมาอยู่ใกล้ครู
เอาให้ทั่วนะ เดี๋ยวอาหารไม่สม่ำ
อย่าเอาด้ามจกมาใส่หน้าผากหนูนะ
ไปทำในทิป
กล้องลูกอยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยว
เขาบอกว่าต้องยกแก้วอย่างเดียว
เนี่ยคนนี้ต้อง
เออ
เราอะ
ยกแก้วอย่างเดียวก็ถือขวด
ต่อไปเป็นการเติมน้ำ เติมน้ำนะคะเออ พรมให้ทั่ว
ไอ้ลินทำไมเธอเอา
ให้แซมคนเลยพี่เลนแรงมันจะเออเออ
แกมาเอาของพี่เนี่ยพี่ไม่ไหวแล้ว
โอ้ย
เจ็บแขน
มันไม่แตกเอาให้แตกเอาให้แตก
ลำละเอียดเป็นกองอยู่
อันนี้อันนี้ผสมแล้วใช่ไหมผสมเชื้อไปแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใส่ไปแล้ว
คู่กันดิคนละฝั่งไป
คนละฝั่ง
เก็บขวด
เขารักโลกนะ อันนี้ยังไม่โดนน้ำเลย
เออมันยังไม่โดนน้ำเลยตรงนี้น่ะ เออใส่อีกเออ
ไม่ใช่
ไม่
ถ่ายถ่ายให้หน่อยด้วย ถ่ายดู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 เกษตรเขาดูนี่ ดูเกษตรตัวจริง
เดี๋ยวอีกรอบนึงอีกรอบนึง ไม่ต้องเติมนะ น้ำน้ำไม่ต้องเติมเนี่ย เราเดี๋ยวซื้อมาให้ใหม่นะ
เป็นไงคะ เป็นไงบ้างคะ
แฉะแล้วใช่ไหม
แฉะใช่ไหม
อุ้ยว่าซื้อมาเฮ็ดดอกซื้อเอาเป็นก้อนโลด เออ
ก้อนได้อย่างนี้เนาะเพราะว่าอันนี้คือมันมันจะชื้นไปชื้นไปหน่อยหนึ่งเพราะว่าเราใส่น้ำไปเยอะ
อืม
อืม
อ่ามันมันจะแฉะแต่แต่ถ้าจะให้ดีคือเอาแค่แห้งๆเพราะ ต้องใส่ขี้เลื่อยเพิ่มเอาขี้เลื่อยมันแฉะไปแล้ว
ถุง
ถุงจีบ
ถุงก้นจีบ
ลุงบูนเป็นการเป็นงาน
มันใช้แบบเหนียวใช่ไหมคะถุงเหนียว
ใช่มันต้องใช้แบบเหนียว
อ๋อถุงใช้แบบเหนียวนะคะ
ไม่คือเรา
ใช่แกเป็น
เออ
ไปไปเอา
แกชอบ
เรา
ถุง
เลย
ทำขายที่นี่แล้วก็ ไม่จะได้ขายรถห้องเย็นไง
เอาละ จะทำโรงผลิตก้อนละ
ขายรถห้องเย็นเลย
อ่ะ
ไม่ต้องวิ่งรถแล้ว
แล้วมันจะเมาไหมอยู่ข้างลีโออ่ะ
อ่า
เดี๋ยวส่งค่างวดให้หมดก่อน
ไอ้แล้ว ไม่เมาหรอก
ขายขาย
อัดให้แน่นนะ
โอ้ไม่มีเครื่องไม่มีเครื่องอัดอ่ะ
อ๋อ
อ่ะ
ต้องซื้อเครื่องอัด
ไอ้ขวดขวดนี้นะเอาไปทุบ
อย่าอย่าหันหน้ามากับยี่ห้อ
ไม่มัน มันต้องมีน้ำด้วย
ขวดนี้เอาเอาไว้ทุบอย่างเดียวนะ
ค่ะ
ไอ้ข้างในนี่ไม่มี
<laughs>
ฮะ
ไม่ถ้าเมา
นี่เดี๋ยวมาทุบบนโต๊ะเอาเอาเก็บพวกนี้ไปฮะ
ถ้าเมาด้วย แต่อย่าทุบคล่อง
ฮะ อันนี้อันนี้ยังไม่ได้
สั่นลง
ก้อนมันจะบี้ อ่ะ
ก้อนมันจะไม่แน่นเออ
ใช่ต้องแน่นที่สุดเท่าที่เราจะยัดได้ เพราะปกติเขา
อ้าว
ลดต้นทุนใช่ไหมเอาแม่แรงตัวหนึ่ง
เดียว
ติดมอเตอร์
นะเดียว
ไม่ไม่หนูคน
เดียวนะ
มอเตอร์กดปุ่มเลย
ตักนี่ไงคนนั้นใส่หมวกอ่ะ
เลย
มาถึงก็มาขากาแฟเลย
แล้วก็ทำวาล์ว
มาดู
มาดูก่อน
เนี่ย
อัดให้แน่นนะใครอัดไม่แน่น
ระวังถุงแตกแตกฮะไม่
เดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งทุบพี่เพียรอย่าพึ่ง
ไม่ใช่
มันไม่เขย่าออกให้หมด
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง ต้องทุบกับพื้นมันจะจะแน่น
โอ้
แน่นแล้วอืมมัด
เนื้ออี้มานั่งเลย
แน่น
ไม่รู้ เนี่ย ใครอัดไม่แน่นก็เวลาไปนึ่งจะบี้
เอ้าแล้วเราไม่ได้หยอดเชื้อเหรอ
ยังต้องนึ่งก่อน <laughs> ต้องไปนึ่งก่อนค่อยมาหยอดเชื้อ
บอกบอกนี่ได้บอก บอกอ่าน